คิวเทโอปป้าออกมาเคลียร์สถานะกับเบสรักวานีหลังถูกแฟนคลับจับจิ้นกันมานาน ลั่น สถานะแบบนี้พอใจกันทั้งคู่ เรียกว่าถูกแฟนคลับจับจิ้นกันหนัก หลังยูทูบเบอร์หนุ่มสายเปย์คิวเทโอปป้าหรืออีกชื่อก็คือซิง คิวเทที่ก่อนหน้านี้พาสาวเบสรักวานีไปซื้อทีวีเครื่องใหม่ทำเอาแฟนๆเห็นเคมีที่ดีงามของทั้งคู่จนอยากให้คิวเทเบสข้ามเขต friend zone กันเลยทีเดียว อีกทั้งคิวเทและเบสยังได้ร่วมถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันบ่อยๆ ก็ยิ่งทำให้แฟนๆจับตามองคู่นี้มากขึ้นกว่าเดิม คิวเทเคลียร์สถานะกับเบสคำสิงห์ล่าสุดทางด้านยูทูบเบอร์หนุ่มขวัญใจสาวๆ อย่างคิวเทโอปป้าก็ได้ไปออกรายการดังอย่าง Woody FM ที่มีวูดดี้วุฒิธรเป็นพิธีกรและในช่วงหนึ่งของรายการคิวเท ก็ได้พูดถึงสถานะระหว่างตนเองกับสาวเบส โดยคิวเทเปิดใจว่า ยืนยันสถานะหัวใจตอนนี้คือยังไม่มีแฟน ไม่มีคนข้างกายสำหรับเบสคำสิงห์เป็นเพื่อนกัน ฝ่ายหญิงก็เป็นคนสวยน่ารักนะ คือจริงๆเบสจะคอยบอกตนเองตลอดว่า ซิมถ้าเป็นแฟนกันเลิกกันแล้วคำว่าเพื่อนไม่มีนะ ผมรู้สึกว่าสถานะตอนนี้ก็ดีแล้ว พอใจกันทั้งคู่ ต่างคนก็อยู่ช่วงที่งานเข้ามาเต็มที่ เขาเป็นผู้หญิงที่พลังงานบวกเยอะนะ ตอนนี้ก็เป็นแค่คู่จิ้นครับ ก็แค่ถ่ายคลิปสนุกสนุกให้คนดู แต่ผมกับเบสจะไม่มีสคริปต์หรือหัวข้ออะไรเลย เจอกันก็เฮ้ยเอ็กงอสบายดีไหมก็ออกมาธรรมชาติ เราก็จะเจอกันทำคอนเทนต์อาทิตย์ละครั้ง บางครั้งก็ไปกินข้าวกันเฉยๆก็มี